Lamphun Property สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีที่ดินที่เป็นทำเลที่คนตามหากันเยอะๆในจังหวัดเชียงใหม่มาแนะนำครับ แปลงนี้เป็นที่ดินที่เข้ามาจากทางหลวงหมายเลข1006 เพียงแค่ประมาณ200เมตรครับ เข้ามาตามถนนลาดยาง แล้วก็เลี้ยวเข้ามาอีกนิดนึงประมาณ30เมตรครับ เป็นถนนดินบดอัด ก็จะเจอกับแปลงที่ ด้านหน้าของแปลงที่เป็นถนนแล้วก็มีลำเหมืองไหลผ่านอยู่ด้านหน้าครับ ลำเหมืองนี่เขาจะปล่อยน้ำมาตามเวลานะครับ ไม่ได้ปล่อยมาตลอด แปลงนี้ตั้งอยู่ที่บ้านวังทาน ตำบลร้องวัวแดง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ครับ ปัจจุบันแปลงนี้ก็ปลูกใบยาสูบอยู่ ในช่วงที่เป็นหน้านาก็จะสลับไปทำนาครับ วิวล้อมรอบแปลงนี้ก็จะเป็นวิวเขา สวยงามนะครับ ตรงนั้นก็จะมีบ้านของเพื่อนบ้านอยู่ บริเวณด้านหน้าของแปลงที่ จากทางหลวงที่เข้ามาบริเวณด้านหน้าก็จะมีโรงพยาบาล แล้วก็มีโรงเรียนประจำอำเภออยู่ครับ อยู่ใกล้ๆกับที่แปลงนี้ แล้วก็จะมีแหล่งชุมชน มีเซเว่นอีเลฟเว่น มีร้านค้าตลาด ด้านหน้าในส่วนที่ติดถนนดินบดอัดตรงนี้ จะติดถนนอยู่ประมาณ76เมตรครับ ถนนดินตรงนี้แต่ก่อนก็เคยเป็นที่ของท่านเจ้าของครับ แต่ท่านได้มอบให้เป็นทางสาธารณะ เพื่อให้เข้าไปสู่แปลงที่ของเพื่อนบ้านด้านในได้ด้วยครับ ด้านหลังของแปลงที่ก็จะมีบริษัทตั้งอยู่ด้านหลัง จะเห็นแนวต้นไม้สูงๆอยู่ด้านไกลๆนู่นครับ ก็จะเป็นสุดแนวของแปลงที่ ในส่วนของใบยาสูบก็เป็นพืชระยะสั้นครับ ปีที่ผ่านมาท่านเจ้าของสามารถเก็บผลผลิตขาย ได้ประมาณเกือบ 5,000 กิโลกรัม ก็ขายได้กิโลละ 100 ถึง 120 บาท รายได้ก็ประมาณ 450,000 ถึง 600,000 บาทครับ ต่อครั้ง ที่เห็นตรงมุมนี้ก็จะเป็นดอยม่อนจิ้งครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของ บริเวณนี้เลยครับ เป็นภูเขาที่สวยงามมาก คล้ายๆภูเขาไฟฟูจิ ถ้าเป็นในช่วงหน้าฝนหรือว่าต้นหนาว ก็จะมีไอหมอกขึ้นมาบริเวณภูเขารอบๆนี้ครับ ทำให้เหมือนแบบคล้ายๆมองทะเลหมอกฟินๆเลยนะครับสำหรับบริเวณนี้ ตอนนี้เรามาในช่วงหน้าแล้งภูเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ที่แปลงนี้ก็อยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวหลายๆแห่งครับ มีทั้งน้ำพุร้อนสันกำแพง มีแม่กำปอง หรือว่าจะทะลุไปแจ้ซ้อนก็ได้ครับ การเดินทางมาที่แปลงนี้ก็สะดวกมาก ไม่ไกลจากตัวที่ว่าการอำเภอสันกำแพงครับ ห่างเพียงแค่ 8 กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลแม่ออน 500 เมตร ห่างจากเซ็นทรัลเฟสติวัล 30 กิโลเมตร และห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 31 กิโลเมตรครับ ในส่วนของไฟฟ้าก็จะมีเสาไฟอยู่ด้านหน้าแปลงที่สามารถดึงไฟเข้ามาใช้ได้เลยครับ ส่วนในเรื่องของน้ำก็สามารถติดต่อขอเดินท่อประปาเข้ามาในแปลงที่ได้เลยครับ หรือว่าจะใช้ จากธรรมชาติซึ่งในแปลงที่ก็จะมีบ่อ ซึ่งติดกับบ่อสาธารณะอยู่ 3 บ่อครับ แต่ก่อนก็เป็นของ ในแปลงที่นี้แต่ท่านเจ้าของยกให้เป็นบ่อสาธารณะใช้ร่วมกันกับเพื่อนบ้านครับ แปลงนี้ก็เหมาะที่จะทำบ้านพักตากอากาศ ทำเกษตรกรรม หรือว่าทำจัดสรร และสำหรับท่านที่มีทุนก็สามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตได้ครับ แต่จุดนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำที่อยู่ด้านข้างของแปลงที่ ที่ท่านเจ้าของสูบน้ำขึ้นมาใช้รดน้ำ ภายในสวนนี่ครับ ที่ก็จะมีปั๊มน้ำต่อไว้อยู่ ปั๊มนี่สามารถส่งน้ำกระจายไปได้ทั่วสวนครับ และในแปลงที่ก็จะมีเถียงที่ท่านเจ้าของทำไว้สำหรับนั่งพักภายในแปลงที่ นั่งพักเหนื่อยหรือว่าชมวิว เห็นดอยม่อนจิ้งชัดเจนมากครับ จริงๆในส่วนของด้านหลังแปลงที่ก็จะมองเห็นวิวเขาอีกด้วยนะครับ แต่วันนี้ในสภาพอากาศที่ PM 2.5 ค่อนข้างเยอะ เราก็จะมองไม่ค่อยเห็นวิวเขา สำหรับที่ดินแปลงนี้ก็สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ349เมตรครับ ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีปัญหาน้ำท่วมแต่อย่างใด ลักษณะรูปทรงของที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นรูปคล้ายกับรองเท้าบูทครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนส.4จ เนื้อที่ทั้งหมด7ไร่1งานกับ58ตารางวา ท่านเจ้าของตั้งขายไว้ยกแปลงนะครับ13ล้านบาท ราคานี้เป็นราคาโดยตรงมาจากท่านเจ้าของเลย ท่านใดสนใจก็ทักมาได้ครับ ตามเบอร์ที่อยู่ในคลิป 0617945415 ผมอาร์ตครับ ในคลิปก็จะเป็นบ่ออีก2บ่อ ที่อยู่ด้านหลังของแปลงที่สามารถดึงน้ำขึ้นมาใช้ได้เลยครับ ท่านสามารถเข้าไปดูข้อมูลทางช่องของเราผ่านทางโซเชียลแพลตฟอร์มอื่น คือใน Facebook และใน TikTok ใช้ชื่อ Lamphun Property สะกดเป็นภาษาอังกฤษครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสนับสนุนช่องของเราด้วยครับ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปที่ดินสวยๆแปลงต่อๆไป จากทางช่องของเรา ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดี